สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำน้ำพริกข่ากันนะคะ สูตรนี้จะขอดัดแปลงเล็กน้อยนะคะ ให้ถูกปากสำหรับคนภาคกลางนะคะ ก็จะมีตัวข่าค่ะ ให้หั่นฝอยนะคะ เมื่อหั่นแล้วประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะพูนๆหอมแดงประมาณสักหัวเล็กๆอย่างนี้ก็15หัวนะคะ กระเทียมปัก2หัวค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เม็ดใหญ่ประมาณ15เม็ดล้างน้ำให้สะอาดเอาเม็ดออก กุ้งแห้งประมาณสัก20 กรัมถึง30 กรัมนะคะกะปิ1ช้อนแล้วเราจะใส่พริกขี้หนูค่ะ เป็นพริกขี้หนูจินดานะคะ ประมาณสัก 5-6 เม็ดนะคะ แล้วเราจะปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำปลา น้ำตาลปี๊บเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เราจะคั่วข่าให้แห้งนะคะ ข่าเราแห้งก็นำขึ้นได้เลยนะคะ หอมกระเทียมค่ะ พริกขี้หนู เทียมเนี่ยเราคั่วไฟนะคะ ให้มีความสลบตัวแล้วก็มีส่วนของเกรียมๆนี่ก็เอาขึ้นได้ค่ะ ตามด้วยพริกแห้งค่ะ เราจะคั่วกุ้งแห้งนะคะ ให้ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยค่ะ กะปิเราก็ลงไปคั่วให้หอมนะคะ ถ้าใครมีเตาย่างก็ย่าง อันนี้ผัดในคั่วในน้ำมันเล็กน้อยให้มีความหอมได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างคั่วเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกข่ากันค่ะ ใส่ข่าค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ตามด้วยพริกแห้งค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียมค่ะ เวลาเราโขลกนะคะ น้ำพริกข่าเนี่ยก็ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบนะคะ คือเอาแบบมีหยาบบ้างละเอียดบ้างนะคะ ก็จะดูน่ารับประทานค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ เมื่อเราโขลกน้ำพริกข่าเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปผัดเลยค่ะ อันนี้คือน้ำมันที่ตะกี้เราทอดกุ้งแห้งนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ แล้วก็เติมไปอีกนิดหน่อยค่ะ เราก็จะนำน้ำพริกข่าของเราลงผัดนะคะ แล้วเราจะปรุงรสให้อร่อยเลยค่ะ เราจะปรุงนะคะ น้ำตาลประมาณสัก 1/3 ช้อนโต๊ะพอค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำปลาประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะเรามีส่วนของกะปิอยู่แล้วนะคะ เราจะผัดน้ำพริกข่าของเราสักพักหนึ่งนะคะ จนเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว เราก็สามารถนำขึ้นเสิร์ฟได้ค่ะ น้ำพริกอันนี้ก็เมื่อเรานำมาคั่วอีกทีหนึ่งก็สามารถเข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยเราไปเสิร์ฟกันค่ะ น้ำพริกข่าของเราก็เรียบร้อยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็ปลาแรมหวานๆอย่าหวานมากนะคะ กินคู่กับผักเคียงได้เลยค่ะ เพื่อนๆทดลองทำดูนะคะ วัตถุดิบก็จะหาง่ายๆ แล้วน้ำพริกข่าเนี่ยเราดัดแปลงนิดนึงเราใส่ตัวกุ้งแห้งเวลาเรารับประทานเนี่ยเราจะได้เคี้ยวหนึบๆของตัวกุ้งแห้งเลยค่ะ ก็ อร่อยดีนะคะ สูตรดัดแปลงอันนี้ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ